สวัสดีครับ พบกับผมมาสเตอร์วิทยวัฒน์บรรเทา วันนี้เรามาเรียนเรื่องการวัดค่ากลางของข้อมูล เริ่มกันเลยครับ เราจะพูดถึงการวัดค่ากลางของข้อมูลนะฮะ การวัดค่ากลางของข้อมูลเนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าหลักๆที่เรานิยมใช้นะครับอยู่ 3 ค่าก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ ซึ่งเป็นผลรวมของค่าสังเกตของข้อมูลทั้งหมด หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ ค่ามัธยฐานนะครับ เป็นค่าที่มีตำแหน่งอยู่ตรงกลางของข้อมูลนะครับ ทั้งหมดนะครับ ซึ่งนะครับอาจจะเรียงลำดับจากมากไปน้อย หรือเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ เราที่นิยมนะครับ เราจะเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากนะครับ แล้วก็หาค่าของตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นค่ามัธยฐานนะครับ อีกค่าหนึ่งก็คือค่าฐานนิยมนะครับ ค่าฐานนิยมนะครับ ก็ตรงตามชื่อเลยนะครับ ฐานนิยมของข้อมูลนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับ ก็คือข้อมูลที่มีจำนวนซ้ำกันมากที่สุดนะครับ หรือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่เนี่ยนะครับ ก็ถ้าเอาแบบประมาณก่อนประมาณนะครับ ค่าประมาณของฐานนิยมเนี่ยจะหาได้จากชั้นที่มีความถี่สูงสุดนะครับ แล้วก็เอาจุดกึ่งกลางของชั้นนั้นนะครับ ทีเนี้ย3ค่าเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะการใช้ที่แตกต่างกันนะครับ ก็มาดูกันเลยครับ ค่าแรกนะครับ เราจะพูดถึงค่ากลางของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ก่อนนะครับ มีโจทย์ตัวอย่างนะครับ เขาบอกว่าจากแผนภาพต้นใบของข้อมูลคะแนนสอบวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีคะแนนเต็ม 15 คะแนน มีนักเรียนเข้าสอบทั้งหมด 30 คนนะครับ ก็แผนภาพต้นใบแบบนี้นะครับ มีส่วนของลำต้นแล้วก็ส่วนของใบนะครับ เขาบอกว่าให้หาค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยนะครับ ก็คือผลรวมของข้อมูลใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็ถ้าเป็นหลักๆนะครับ เราจะนิยมใช้เป็น x bar นะครับ x bar เท่ากับ sigma xi i มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง n นะครับ ตรงนี้นะครับ sigma xi i มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง n ตรงนี้นะครับ sigma xi นะครับ i มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง n นะครับ ก็คือนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับ มาบวกกันนะครับ บวกกัน แล้วส่วนด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ดังนี้นะครับ ก็จะได้ดังรูปนี้นะครับ แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ ที่เราพูดมาถึงก็คือทั้งหมด 30 คนนั่นเองนะครับ ก็จะได้ค่าประมาณนะครับ 304 นะครับ ส่วนด้วย 30 นะครับ มีค่าประมาณนะครับ 10.13 ซ้ำนะครับนั่นเองนะครับ ยังใช้โจทย์เดิมนะครับ แล้วก็เราสิ่งที่เราต้องการก็คือค่ามัธยฐานนะครับ มัธยฐานเนี่ยอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ถ้าเราเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก หรือเรียงจากมากไปหาน้อยนะครับ เราจะนับค่าที่อยู่ตรงกลางนะครับ ค่าที่อยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งถ้าเป็นลักษณะของมัธยฐานที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับ การหาตำแหน่งของมัธยฐานเนี่ยจะหาได้จากนะครับ ตรงนี้ครับตำแหน่งของมัธยฐานนะครับ เราจะให้เป็นถ้าเขียนเป็นสูตรก็คือ n บวก1นะครับ ตรงนี้นะครับ n บวก1ทั้งหมดส่วนด้วย2นะครับ เมื่อ n แทนจำนวนข้อมูลทั้งหมด ทีนี้ข้อมูลทั้งหมดของเราคือเท่าไหร่ คือ 30 ถูกต้องไหมครับ ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ n บวก1ส่วน2เท่ากับ 30 บวก1ส่วน2จะมีค่าเท่ากับ 31 ส่วน2นะครับ และมีค่าเท่ากับ 15.5 ย้ำนะครับ นี่ยังไม่ใช่คำตอบนะครับ 15.5 นี่คือตำแหน่งที่มัธยฐานตกอยู่ นี่คือตำแหน่งเนาะ ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ เป็นตำแหน่งของมัธยฐานนะครับ ตำแหน่งแล้วทีนี้เราก็มานับ 15.5 เนี่ยคือตำแหน่งที่เท่าไหร่ ก็มานับเรียงตั้งแต่ตัวที่ 1 ตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 3 4 5 6 7 ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงตำแหน่งที่ 15.5 นะครับ ตำแหน่งที่ 15.5 นะครับ ก็จะอยู่ระหว่างตำแหน่งที่ 15 นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ 16 นะครับ ตำแหน่งที่ 15 ของเรานะครับ ตำแหน่งที่ 15 ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ 10 แล้วก็ตำแหน่งที่ 16 ของเราก็คือ 11 นะครับ แล้วทีนี้นะครับมัธยฐานคือค่ากลางนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะนำ10 บวก 11 แล้วก็หารด้วย 2 นะครับ มัธยฐานคือค่ากลางใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมัธยฐานของเรานะครับ ค่ามัธยฐานนะครับ มัธยฐานนะครับ มัธยฐานก็จะได้จากที่เราได้เมื่อกี้นะครับ ก็คือตำแหน่งที่ 15 ก็คือ 10 นะครับ แล้วก็บวกด้วยตำแหน่งที่ 16 ก็คือ 11 นะครับ ก็จะเป็น 10 บวก 11 นะครับ ทั้งหมดส่วนด้วย 2 นะครับ ก็มัธยฐานก็จะมีค่าเท่ากับ 21 ส่วน 2 หรือมีค่าเท่ากับ 10.5 นะครับ นี่คือมัธยฐานนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาดูค่ากลางค่าที่ 3 กันบ้างนะครับ ค่ากลางค่าที่ 3 ของเราก็คือค่าฐานนิยมนะครับ ค่าฐานนิยมเนี่ยถ้าเป็นข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับ เราก็จะดูนะครับฐานนิยมเนี่ยก็คือดูข้อมูลนะครับที่มีความถี่สูงสุดนะครับหรือข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดนะครับ ในที่นี้ข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดก็คือนะครับ11นะครับ11 11 ซ้ำกันทั้งหมด 6 จำนวนนะครับ 6 จำนวน เพราะฉะนั้นแล้วฐานนิยมนะครับของข้อมูลชุดนี้ก็คือ 11 นั่นเองนะครับ ขอเพิ่มเติมนะครับ ถ้านะครับข้อมูลนะครับฐานนิยมของข้อมูลที่ยังไม่ได้แจกแจงความถี่เนี่ยสามารถมีได้สูงสุดคือ 2 ค่านะครับ 2 ค่าอย่างเช่นสมมุตินะครับมีเลข 5 เติมมาตรงนี้นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเรามี มี15เนี่ยนะครับ มี15เนี่ย6จำนวน ขออภัยนะครับ มี15เนี่ยทั้งหมด6จำนวนเท่ากันกับ11นะครับเราก็จะตอบไปว่าฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้คือ11แล้วก็15นะครับ แต่นะครับแต่ ถ้าสมมุติว่านะครับ มี9นะครับมี9เพิ่มขึ้นมาอีก2จำนวนนะครับ มี9เพิ่มขึ้นมาอีก2จำนวนทำให้9เนี่ยนะครับ ทำให้9เนี่ยมี6จำนวนเท่ากันนะครับ ในข้อมูล1ชุดเนี่ยนะครับถ้ามีข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดเนี่ย ถึง3ตัวนะครับถึง3ตัวเราจะบอกว่าข้อมูลชุดนี้นะครับข้อมูลชุดนี้นะครับ ไม่มีฐานนิยมนะครับ เราจะบอกเลยว่าข้อมูลชุดนี้ไม่มีฐานนิยมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นฐานนิยมเนี่ยนะครับ ฐานนิยมเนี่ยก็ จะมีมากสุดนะครับคือ2ค่านะครับในข้อมูลที่ยังไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับ เรามาต่อเลยนะครับการหาข้อมูลนะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้แจกแจงความถี่ครั้งนี้เป็นข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่นะครับ ก็ ให้ตัวอย่างเลยแล้วกันเนาะบอกว่าจากตารางแจกแจงความถี่ของข้อมูลนะครับ คะแนนสอบวิชาวิทยาศาสตร์ซึ่งมีคะแนนเต็ม15คะแนนมีนักเรียนเข้าสอบทั้งหมด30คนนะครับ มีนักเรียนเข้าสอบทั้งหมด30คนก็ให้ตารางมานะครับ ก็จะมีคะแนนแล้วก็ความถี่นะครับ ก็ดังนี้นะครับก็มีทั้งหมดกี่อันตรภาคชั้นเรามาดูกัน มีทั้งหมดเนี่ย1อันตรภาคชั้น2อันตรภาคชั้น3อันตรภาคชั้น4อันตรภาคชั้นแล้วก็5อันตรภาคชั้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ก็คือจุดกึ่งกลางของชั้นนะครับ จุดกึ่งกลางของชั้นเนี่ยเราหาเป็นถูกต้องไหมครับเรานำขอบบนนะครับบวกขอบล่างแล้วก็ทั้งหมดส่วนด้วย2นะครับ ก็จะได้จุดกึ่งกลางของชั้นนะครับ เรามาดูตารางเลยนะครับ นะครับดูในตารางนะครับอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับอันนี้ก็เป็นตารางที่นะครับ ขยายเพิ่มเติมนะครับก็คือ เพิ่มจุดกึ่งกลางของชั้นมาเพิ่มจุดกึ่งกลางของชั้นมานะครับ ก็อันนี้เป็นความรู้เดิมนะครับก็น่าจะจำได้นะครับอันนี้ก็คือความถี่นะครับความถี่นะครับเราให้สัญลักษณ์คือตัว f นะครับ fi นะครับแล้ว fixi ตรงนี้ก็คือนำจุดกึ่งกลางของชั้นคูณด้วยความถี่นะครับ2คูณ1ได้2 5คูณ4ได้20 8คูณ8ได้64 11คูณ10ได้110แล้วก็14คูณ7ได้98นั่นเองนะครับ ทีนี้โจทย์ถามหาอะไรโจทย์บอกว่าถ้าต้องการค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับก็คือนำข้อมูลทั้งหมดมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวน ทั้งหมดนะครับ ซึ่งในที่นี้เราจะเขียนเป็นแบบนี้ครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต x bar เท่ากับซิกมานะครับ fi xi นะครับ fi xi ทั้งหมดส่วนด้วยซิกมา fi ซึ่งซิกมา fi ตัวนี้นะครับก็คือ จำนวนทั้งหมดหรือความถี่ทั้งหมดนั่นเองนะครับ แล้วซิกมา fi xi ของเรานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับก็คือตัวแทนของแต่ละชั้นคูณด้วยจำนวนนะครับ ความถี่ของแต่ละชั้นนะครับ หรือแต่ละช่วงนะครับ เราก็จะหาผลรวมซึ่งในที่นี้เราหาผลรวมได้แล้วมีค่าเท่ากับ 294 นะครับหาผลรวมเท่ากับ 294 ก็จะได้เป็น2เท่ากับ 294 ส่วนด้วย 30 มีค่าประมาณนะครับ 9.8 นั่นเองนะครับ อ่ะนะครับ เรามาดูการหาค่ากลางอีกค่าหนึ่งนะครับ ก็คือมัธยฐานนะครับของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่ขั้นตอนที่1นะครับก็เหมือนเดิมเรายังต้องหาตำแหน่งที่มัธยฐานตกอยู่ตำแหน่งก็คือค่ากลางนะครับ ก็เราก็จะนำความถี่ทั้งหมดนะครับ ความถี่ทั้งหมดของเราคือ 30 ใช่ไหมครับก็มาส่วนด้วย2นะครับ ถ้าเป็นข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่จะไม่ใช้ n บวก1นะครับ ไม่ใช้ก็จะเป็น n ส่วน2เลยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 30 ส่วน 2 มีค่าเท่ากับ 15 นะครับ15 คือตำแหน่งที่มัธยฐานตกอยู่ คราวนี้ดูอย่างไร 15 ตรงนี้นะครับ เราจะดูที่ชั้นของความถี่สะสมนะครับ ว่าชั้นไหนมี 15 อยู่ในระหว่างชั้นนั้นนะครับ ก็ชั้นที่1นะครับมีอยู่ถึงแค่ 1 ชั้นที่2ถึง 5 ชั้นที่3ถึง 13 เพราะฉะนั้นแล้วชั้นที่ความถี่สะสมตกอยู่คือชั้นที่4นะครับ ซึ่งอยู่ระหว่าง 14 ถึง 23 นั่นเองนะครับ ในนี้มี 15 แน่นอนนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันต่อเลยนะครับ เราได้ตำแหน่งของมัธยฐานนะครับ ว่าตกอยู่ในชั้นไหนเราก็เลือกไว้นะครับ ทีนี้เราจะเลือกชั้นนี้นะครับ ชั้นที่ 4 ไว้นะครับ ชั้นนี้คือชั้นที่มัธยฐานตกอยู่ คะแนนนะครับ หรือคำตอบของเราก็จะอยู่ระหว่าง 10 ถึง 12 นะครับ ซึ่งเราจะหาได้จากนะครับ มัธยฐานของเรานะครับ ถ้าเป็นข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่นะครับ สูตรของเราก็คือนะครับ มัธยฐานเท่ากับ L บวก I นะครับ แล้วก็คูณด้วยวงเล็บนะครับ n ส่วน2ลบซิกมา FL นะครับ ทั้งหมดส่วนด้วย FM นะครับวงเล็บปิดนะครับ ขยายความก่อนนะครับ ก็เราจะได้นะครับ L นะครับ แทนขอบล่างของอันตรภาคชั้นที่มีมัธยฐานตกอยู่ ขอบล่างของชั้นนี้นะครับ ขอบล่างของชั้นนี้ก็คือ 9.5 นะครับ I แทนความกว้างของอันตรภาคชั้นที่มัธยฐานตกอยู่ความกว้างนะครับ 10 ถึง 12 นะครับ ความกว้างก็มีค่าเท่าไหร่ ความกว้างของชั้นก็ถ้าง่ายๆก็นับนิ้วนะครับ หักนิ้วไปก็ 10 หักนิ้วที่ 1 11 หักนิ้วที่ 2 แล้วก็ 12 หักนิ้วที่ 3 ก็จะมีค่าเท่ากับ 3 นั่นเองนะ FM นะครับ แทนความถี่ของอันตรภาคชั้นที่มีมัธยฐานตกอยู่นะครับ ในที่นี้เราจะเลือกเป็น 10 นะครับ ตรงนี้นะครับความถี่นะครับ N นะครับแทนจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ แทนจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็มีตรงนี้นะครับก็คือ 30 นะครับ ซิกมา FL นะครับแทนผลรวมความถี่ของทุกอันตรภาคชั้นนะครับ ที่ต่ำกว่าอันตรภาคชั้นที่มีมัธยฐานอยู่นะครับในที่นี้ของเราก็คือ 13 นั่นเองนะครับเพราะเราเลือกชั้นนี้ถูกต้องไหมเราก็จะแทนเข้าไปในสูตรครับก็จะได้มัธยฐานเท่ากับ 9.5 บวก 3 วงเล็บ n ส่วน 2 นี่เราได้มาแล้วคือ 15ต้องไหมครับ ลบด้วยซิกมา FL คือ 13 นะครับ ทั้งหมดส่วนด้วย 10 นะครับ ดังนี้นะครับ ก็จะมีค่าประมาณนะครับ 9.5 บวกด้วย 0.6 มีค่าประมาณ 10.1 นั่นเองนะครับคราวนี้เราจะมาพูดถึงฐานนิยมบ้างนะครับ ฐานนิยมนะครับ ฐานนิยมของข้อมูลนะครับที่มีการแจกแจงความถี่นะครับ ก็ขออนุญาตใช้เป็นโจทย์เดิมนะครับ ก็ฐานนิยมเนี่ยนะครับ เอาฐานนิยมโดยประมาณก่อน ฐานนิยมโดยประมาณก็ให้มองง่ายๆ ก็คือความถี่สูงสุดอยู่ชั้นไหนนะครับชั้นไหนตอนนี้เราเลือกคือชั้นนี้นะครับ ความถี่สูงสุดอยู่ชั้นที่ 4 นะครับ ให้นำอันตรภาคชั้นนั้นนะครับ มาหาจุดกึ่งกลางนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 10 บวก 12 หาร 2 ก็จะมีค่าประมาณ 11 นะครับ มีค่าเท่ากับ 11 นั่นเองนะครับ อันนี้คือฐานนิยมโดยประมาณนะครับ ถ้าจะคิดให้ละเอียดอีกทีนึงก็มาดูสูตรนี้ครับ ฐานนิยมของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่นะครับ โดยใช้สูตรนะครับ ให้ละเอียดเลยนะครับ ก็ขออนุญาตใช้โจทย์เดิมนะครับ ก็หาได้จากสูตรนี้ครับ ฐานนิยมนะครับ หาได้จากนะครับ L บวก I วงเล็บ D1 ส่วน D1 บวก D2 วงเล็บปิดนะครับ ทีนี้ L คือขอบล่างของอันตรภาคชั้นที่มีฐานนิยมอยู่ มีฐานนิยมอยู่คำถามคือชั้นไหนที่มีฐานนิยมอยู่ ชั้นที่มีฐานนิยมอยู่คือชั้นที่มีความถี่สูงสุดคือชั้นนี้นะครับ ชั้นที่ 4 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว L ของเรานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 9.5 นะก็เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ L ของเรานะครับ หรือขอบล่างนะครับ ของชั้นที่มีฐานนิยมอยู่นะครับ ก็คือ 9.5 นะครับ I แทนความกว้างของอันตรภาคชั้นนะครับ ที่มีฐานนิยมอยู่นะครับ ชั้นนี้ของเราก็คือระหว่าง 10 ถึง 12 นะครับ 10 ถึง 12 ก็จะมีค่าเท่ากับความกว้างของเราก็คือ I มีค่าเท่ากับ 3 นะครับ ตรงนี้คือ 3 ต่อไปนะครับ D1 นะครับ คือผลต่างระหว่างความถี่ของอันตรภาคชั้นที่มีฐานนิยมอยู่กับความถี่ของอันตรภาคชั้น ของข้อมูลที่ต่ำกว่าอันตรภาคชั้นนะครับ ที่มีฐานนิยมอยู่นะครับ D2 นะครับ D2 แทนผลต่างระหว่างความถี่ของอันตรภาคชั้นที่มีฐานนิยมอยู่กับความถี่ของอันตรภาคชั้นที่มีข้อมูลสูงกว่าอันตรภาคชั้นที่มีฐานนิยมอยู่ หมายความว่าอย่างไรแบบนี้ครับ D1 นะครับ ตอนนี้เราเลือกนะครับชั้นที่ 4 ใช่ไหมครับ เราก็เลือกความถี่คือ 10 ถูกต้องไหมความถี่ของอันตรภาคชั้นนะครับ ที่มีข้อมูลต่ำกว่าอัตภาคชั้นที่มีฐานนิยมอยู่ก็คือ 8 ถูกต้องไหมครับ ก็จะเป็น 10 ลบ 8 มีค่าเท่ากับ 2 ส่วน D2 ของเราก็จะเป็นนะครับ ชั้นที่สูงกว่าถูกต้องไหมก็จะเป็น 10 ลบด้วยชั้นที่สูงกว่าชั้นนี้คือ 7 นะครับ 10 ลบ 7 ก็จะมีค่าเท่ากับ 3 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ แต่ตรงนี้เป็น 2 นะครับ ตรงนี้เป็น 3 เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะแทนเข้าไปในสูตรนะครับ ก็จะมีค่าประมาณนะครับ 9.5 บวก 3 วงเล็บนะครับ 2 ส่วนด้วย 2 บวก 3 วงเล็บปิดนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 9.5 บวก ตรงนี้นะครับ ตรงในวงเล็บเนี่ยก็คือ 3 คูณด้วย 2 ส่วน 5 มีค่าเท่ากับ 6 ส่วน 5 นะครับ 6 ส่วน 5 เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 1.2 เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น 9.5 บวก 1.2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 10.7 นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับการวัดค่ากลางของข้อมูลนะครับ มีทั้งข้อมูลที่ยังไม่ได้แจกแจงความถี่และข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แล้วนะครับ ของค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่ามัธยฐาน และก็ค่าฐานนิยมนะครับ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ